วันนี้ วันนี้ วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานเหมือนกับว่าเป็นการรำถวายพระพรแล้วก็เทิดพระเกียรติด้วย
ค่ะ
ในงานอื้ออื้อ
<chuckles> เอาใหม่
ในงาน
ๆ ๆเอาใหม่ ๆ ๆ วันนี้
ได้เลยค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มารำถวายพระพรเหมือนเป็นการรำเทิดพระเกียรติด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างครับ พอได้รู้ว่า พอเป็นงานที่เทิดพระเกียรติด้วย เราก็
ก็ซ้อมมาอย่างหนักเลยค่ะ
ค่ะ
คือเราก็แบบมีจริง ๆ แล้วการโชว์การแสดงของญดาคือไม่ได้มีท่าเยอะมาก แต่ด้วยความที่เราค่อนข้างเกรงนิดนึง
ค่ะ
เกรงกิเดสกะอะค่ะ
อะฮะ
<laughs> ก็เลยต้องซ้อมเยอะนิดนึงค่ะ แบบตอนอยู่ห้องแต่งตัวก็ซ้อมอยู่
เพราะว่าคนที่รำด้วยคือมืออาชีพทั้งนั้น
ใช่ คนที่รำด้วยนี่คือเก่งมากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าเป็นคุณครูด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้หนูก็เกรงเลยค่ะ
การแสดงเมื่อสักครู่เห็นว่ามีหลากหลายเลย มีทั้งโขน มีทั้งมวย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การแสดงเมื่อสักครู่เหมือนกับว่าเป็นเป็นการรำเรียกว่าเหมือนกับไทยประยุกต์เลย แล้วก็มีการมีเรื่องราวที่เล่าแบบหลายเรื่องมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการก่อตั้งรัตนโกสินทร์
ค่ะ
ก็เพิ่งเคยได้รู้แล้วก็ได้ยินวันนี้วันแรกเลยค่ะ ก็รู้สึกแบบ Amazing มากๆแบบ
การเกิดขึ้นของงานแบบนี้เอง ญาญ่ารู้สึกยังไงบ้างอะคะ?
รู้สึกดีใจนะคะที่เหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบคนไทยทุกคนเราก็ควรที่จะทำเพื่อเป็นการเหมือนแบบได้เทิดพระเกียรติด้วยค่ะ
ค่ะ เออ อะ อะ วันนี้มีหลากหลายกิจกรรมใช่ไหมคะ งานจริง ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วยังมีการแสดงโชว์อีกทั้ง
อืม
สิบสอง ประเทศด้วย
ค่ะ
ซึ่งงานเนี่ยมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมาก็สามารถมาแวะมาชมมาดูกันได้ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการแสดงที่อลังการแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ
แสดงไม่ได้ตอบโจทย์แค่คนไทยเท่านั้น
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วตอบโจทย์ชาวต่างชาติด้วย เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ชมไปอะค่ะเทียบเท่าที่หนูได้เห็นมองลงไปจากบนเวทีก็คือไม่ได้มีแค่คนไทยเราที่ดูต่างชาติให้ความสนใจดีมากๆค่ะ
ค่ะ อะ โอเค อะ พูดถึงตอนนี้ feedback ค่ะ
ค่ะ
สืบสันดานค่ะ
สืบสันดา น เออฮอตเสิร์ตแล้วตอนนี้
ใช่ไหม
อ่าเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะเออ ในฐานะนักแสดงเอง
ดูหรือยัง
ดูแล้ว
ฉันดูแล้วจ้า
โอเคโอเค
เออ
ก็สืบสันดานก็
ค่ะ
อ่า
feedback ดีมากค่ะ ก็ขึ้นเป็นอันดับสองของโลก
อ่
อืม
แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นอันดับหนึ่งแบบ
า
non English ก็คือพูดภาษาไทย
ค่ะ
แต่ว่าคือแบบชนะเพื่อนๆเอเชียไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ดีใจมาก
ฐานะนักแสดงเองเกินคาดไหมคะ?
เกินคาดมากค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่เราถ่ายทำกันไปก็คือ เราไม่รู้หรอกว่า feedback มันจะออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แค่ทำเต็มที่ไปแค่นั้น แต่ว่าโชคดีที่ได้พี่การศิวโรจน์ผู้กำกับ แล้วก็ได้ทีมกันตนาที่เขาแบบเก่งมากๆ แล้วก็ได้ production ของ Netflix ที่เขาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนชื่นชมญดาเยอะมาก ๆ เลยเหมือนกันเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันของเรื่องนี้
<laughs> ดีใจค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม
เป็นน้องไข่มุกค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ต้องดูแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่า
อืม รเรา
ทุ่มเทเยอะเยอะมากค่ะ เยอะมากๆมีจำได้ว่าช่วงนั้นคือเหมือนหนูมีอาการแบบภาวะทางทางสุขภาพจิตที่มันไม่ค่อยดีเลย
เหรอ?
ใช่เหมือนคนรอบข้างก็จะแบบถามตลอดว่าเออช่วงนี้เป็นอะไร เพราะว่าเปลี่ยนแปลงแบบนิสัยมันเปลี่ยนไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็ เพิ่งมานึกออกได้ตอนช่วงที่แบบเหมือนช่วงเริ่มโปรโมทแล้วเราได้พูดถึงเรื่องนี้ย้ำๆจำได้ว่าตอนช่วงนั้นอะเหมือนเรามีอาการ panic โดยที่เราอะไม่รู้ตัวด้วยอย่างเงี้
อ่
อะฮะ
ยค่ะ
า
ก็เกิดจากการเล่นเรื่องนี้แหละ
ต้อง ต้องพบคุณหมอไหมคะ?
ยังไม่ได้พบเลยค่ะ
อ๋อ ตอน ตอนนั้นก็คือ
ก็คืออิน
ตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้
เออ
เหรอ?
เลยเนี่ย
มันอินอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ด้วยความที่มันต้องไปถ่ายที่ต่างจังหวัด แล้วเหมือนกับว่าการถ่ายมันต้องถ่ายแบบระยะเวลาค่อนข้างแบบต่อเนื่อง อย่างเช่นเรายกกองไปถ่ายต่างจังหวัดก็อยู่ทีห้าวันถึงเจ็ดวันอย่างเงี้ยแล้วก็เราเป็นตัวละครแบบตื่นเช้ามาก็เป็นกลับไปนอนพัก
อือฮึ
แล้วตื่นมาก็เป็นอีก เลยทำให้เหมือนกับเราแยกไม่ออก ว่าแบบเฮ้ยอันนี้คือเรานะ มันเป็นตัวเราได้น้อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คนรอบ คนรอบตัวเราเขาว่ายังไงบ้าง แบบพฤติกรรมเราเปลี่ยนนะ หรือว่าเขาได้รับผลกระทบยังไงบ้างไหมคะ?
นิดนึงค่ะ เพราะว่าคนที่ใกล้ตัวมากที่สุดคือคนในครอบครัว เหมือนคุณแม่ก็จะบอกว่าช่วงเนี้ยเราเงียบมากช่วงนั้นนะคะที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย
อืม
บอกว่าเราเงียบมาก แล้วก็เวลาที่เรานั่งอยู่คนเดียวอ่ะเรามีอาการแบบเหม่อลอย
เออ
แล้วก็แบบแววตาก็คือดูเศร้าๆ เหมือนกันแบบว่า พอใครถามอะไรไปแล้วเราเหมือนแบบเงียบไม่ยอมตอบไม่ยอมพูด เพราะว่าไอ้ตัวละครไข่มุกมันเป็นแบบนั้นค่ะ
อ่า
แต่หนูว่าไม่รู้ตัวใช
แสด่งว่าเข้าถึงตัวละครได้แบบมาก ๆ เลยจนทำให้เราหลุดไปไหมคะ เป็นไข่มุก
ใช่ค่ะใช่ๆเหมือนตอนนั้นเราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าเราแบบกำลังอินอยู่กับตัวละครอะพอเราไปเป็นมันแบบเยอะๆมากๆแล้วไม่มีเวลาเป็นตัวเองอะค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้แบบมันมีภาวะทางจิตใจ
กว่าจะถอดออกมาได้ยากไหมคะ?
ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังคะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ่า
ดีขึ้นเพราะว่าคนรอบข้างช่วยค่ะ
ญดาหรือไข่มุกคะ
ตอนนี้อยู่
ญดาหรือไข่มุก
ญดาค่ะญดาค่ะ
อา
อ่า
อา อย่าง feedback ที่มันดีมากกับ กับคนใน ใน ในที่ได้แสดง นักแสดงเองด้วยกันเนี่ยค่ะ มีการพูดคุยอะไรกันบ้างไหมคะ?
คุยค่ะ คืออย่างตอนถ่ายทำก็คือคุยกันตลอดเลย แล้วก็พอหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จแล้วก็เพิ่งคุยกับพี่นุสบาไปเอง
อะฮะ อืม
พี่นุสบาบอกว่าญดาพี่นะนั่งไถฟีดทั้งวันเลยจนตาพี่อะบวม พี่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
อืม อืม
ตลกมากแล้วพี่นุชเขาคือแบบเรียบร้อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอพี่นุชบอกว่าพี่นุชเล่นโทรศัพท์จนตาบวมหนูก็ขำมาก
หลายคนชมญดาเยอะมาก ๆ เลยเหมือนกัน เพราะว่าก็ไม่คิดว่าญดาจะทำได้ขนาดนี้ในหลาย
ค่ะ จริงเหรอ
ๆบทบาทเออ
ทำถึงมาก
ขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ?
เออ
ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูก็นั่งอ่าน นั่งอ่าน feedback เหมือนกัน อ่านใน Twitter อ่านใน Facebook ก็มีเพจหนังต่างๆ ไปพูดถึงใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบพูดชื่นชมหนู เพราะว่าเหมือนหนูก็คิดว่าเออเราก็ทำเต็มที่ไป แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบออกมาแบบโดดเด่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดเอาไว้อะค่ะ
การทำงานในฐานะนักแสดงของญดาเอง ญดามองถึงอะไรเป็นปัจจัยสำคัญเลยอะครับ?
หนูว่าจริงๆในฐานะนักแสดงอะสำคัญมากคือการทำการบ้าน การตีความตัวละคร เพราะว่าหนูเป็นคนแบบซีเรียสมากๆในเรื่องของการแบบตีความบทตีความตัวละครอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันแบบตั้งแต่บทร่างทรงที่หนูเป็นอีมิงใช่ไหมคะแล้วก็มาขวัญฤทัยที่เป็นไอ้ไทยแล้วก็พอมาเรื่องนี้เนี่ยสืบสันดานที่เป็นไข่มุก ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆคือหนูจะแบบแยก character ให้มันแบบแตกต่างแบบชัดเจน พยายามจะทำให้ได้อะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้คนดูเห็นเราว่าแบบเฮ้ยนี่ญดาแสดงแล้วก็เป็นญดาไปทุกเรื่องเลยอยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นตัวละครนั้นจริง
อืม เขาบอกว่า
แสดงว่าหลังจากนี้ละครแต่ละเรื่องก็จะเปลี่ยน character ไปเเรื่อยๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็พยายามเลือกบทที่มันแบบแตกต่างจากเดิม
อา
เพราะว่าพอเราแบบเคยเล่นแบบนี้แล้วเราก็หนูเป็นคนที่รู้สึกชอบความท้าทาย อยากเล่นอะไรที่แบบเรายังไม่เคยเล่นมาก่อน
เพราะช่วงนี้จะโดนจีบเยอะเหมือนกันกับ กับงานแสดง
กับ
ใช่
เหรอตอนนี้คือ
เราเลือกยังไงบ้างอะเราเลือกยังไงอะ
ค่ะ ก็อ่านบทนั่นแหละค่ะ หนูก็จะดูบทก่อนว่าแบบเออบทหน้าหน้าแบบน่าค้นหาไหมแล้วตัวหนูเองรู้สึกว่าแบบมีไฟอยากจะเล่นหรือเปล่าคือส่วนส่วนใหญ่คือหลักๆมาจากความรู้สึกหนูเลยค่ะ
ที่โดนจีบมานี่คือส่วนใหญ่จะชอบเป็นเรื่องอะไรอะ แบบละคร ภาพยนตร์ซีรีส์
ภาพยนตร์
เหรอ?
ใช่ค่ะ
จะเป็นแนวไหนอะคะต่างจากอีมิ้งเลยไหมหรือยังไง
ต่างค่ะต่างไม่ซ้ำกันเลยสักเรื่องเดียว
ยังมีบทอะไรที่อยากจะเล่นอยู่ไหมที่
อืม
เออ
แบบว่ายังไม่มีใครติดต่อมาแต่หนูอยากเล่นจังเลย
เออ
แนวเนี้ย
เออบอกเลยบอกเลย
บทที่อยากจะเล่นเหรอ
บอกเลยบอกเลย
อยากจะเล่นน่ะ แต่ยังไม่
อยากรับบทเป็นนางรำ
อุ้ย
จริงเหรอ?
เออนี่
นี่ไงได้แล้วไงวันนี้ก็ได้แล้ว
นางร เออ
แต่ แต่ว่าเป็นคนใช่
นางรำ
เป็นคน
ไหม เป็นคน
เป็นคนหรือว่า
เป็นคนก็ได
อ่
้
เออ
า
ไม่คนก็ได
ทำทำไมถึงอยากเป็นนางรำคะ?
้ เพราะว่าเหมือนหนูอะก็เป็นเด็กนาฏศิลป์มาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะก็คือเหมือนแบบการแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราแบบสามารถเล่าเรื่องถ่ายทอดอะไรที่มันแบบเผยแพร่ความแบบการรำการนาฏศิลป์อะไรแบบนี้ได้ก็น่าจะดีเหมือนกันและอีกอย่างมันมีหลายแง่มุมมากที่ให้เล่นในตัวละครนี้อย่างเงี้ยค่ะอย่างละครอย่างเงี้ยหนูก็ยังอยากรับบทเป็นลิเกเลย
อืม เออ
อย่างอย่างอย่างเรื่องนี้เราก็ทุ่มเทแบบว่าฉากว่าวิวอะไรอย่างงี้เนาะเออหลายคนก็เป็นห่วงแบบภาพลักษณ์นางเอกเราแบบต้อง
<laughs>
อ๋อ
ทุ่มแต่ละเรื่อง
จริงๆใช้ stand-in นะคะ
อ่า
ไม่ใช่หนูจะมีแค่ฉากที่เป็นเหมือนตอนท้ายเลย
อ่า
อาจจะ spoil คนดูนิดนึงมันจะเป็นตอนท้ายที่เหมือนกับที่ท่านเจ้าสัวเหมือนแบบว่าเอาน้ำมาราดอ่ะอันนั้นน่ะเป็นหนูเล่นแต่ว่านอกนั้นที่เป็นฉากโป๊เปลือยไม่ใช่หนูค่ะ
อืม
stand-in
อืม กับ กับพอมันขึ้นเป็นแบบว่า Trend โลกอะไรขนาดเนี้ยค่ะ ในการที่จะไปต่างประเทศไปโพรโมต หรือการพูดถึงประเทศต่าง ๆ มีโอกาสไหมคะ?
ก็น่าจะมีโอกาสนะคะ
แต่ว่าแว่วมาแล้ว
ยังไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ได้ไปแน่ๆแล้วค่อยมาบอกกัน
<laughs> อ
มีแบบ
เดี๋ยวทุกคน
า
แฟนคลับ
รอ
แฟนคลับ inter fan อันนี้อย่างคะ
อุ้ยเยอะมากค่ะ มี inter fan ที่จริงๆที่ที่หนูเซอร์ไพรส์มากคือมีแฟนคลับทางเกาหลีอะค่ะ
เออ ๆ
อ่า
เออ
เพราะว่าเหมือนเขาอะรู้จักมาตั้งแต่ร่างทรง
อ่า
อืม
แล้วเขาก็มาดูเรื่องนี้ต่อเขาก็จำได้ว่ามาจากร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ได้แฟนคลับที่แบบเหนียวแน่นมากขึ้นเหมือนแบบตามเรามาตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงเรื่องนี้
อ่า
แล้วก็มีแฟนคลับแบบต่างชาติอีกเยอะเลยค่ะ
ญดามองว่ามันสร้างแรงกระเพื่อมในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยยังไงบ้าง ที่แบบคนอาจจะบอกว่ารู้สึกว่ามันซบเซาอยู่นะ มันกำลังแบบสู้คนอื่นไม่ได้อะไรแบบนี้ ญดามองไงบ้าง สุดท้ายแล้วแบบผลงานมัน มันการันตีได้จริง ๆ
ผลงานเรื่องนี้การันตีเลยว่าฝีมือคนไทยก็คือมีศักยภาพมีคุณภาพจริงๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเป็นแบบรูปธรรมเลยว่าเราก็สามารถไปแบบติดเทรนด์ได้
อืม
ไปติดชาร์ตอันดับโลกได้นี่มันคือเรื่องที่หนูยังรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ แต่ว่าตอนถ่ายทำหรือว่าตอนที่เราได้เห็นผลงานอะเราเชื่ออยู่แล้วว่าคนไทยสามารถไปถึงระดับโลกแล้วก็ระดับสากลได้จริงๆ ก็เรียกว่าเหมือนเติมเชื้อเพลิง เติมไฟให้กับคนทำงานด้วย แล้วก็เรียกว่าสร้างแรง แรงสั่นสะเทือนให้คนไทยได้รู้สึกว่าเฮ้ยของไทยเราก็มีดีแล้วก็กลับมาดูแล้วก็มาสนับสนุนหนังไทยด้วยค่ะ
อ่า
อย่างอย่างอย่างฉากที่ได้ชื่นชมก็คือฉากลองลองเทคเนาะเออเป็นยังไง
ลองเทค
อ๋อ
บ้าง
หลายคนพูดถึงเป็นอย่างมาก
เออ
โอ้ใช่ค่ะ
พูดถึงพูดถึงการถ่ายทำฉากนี้ให้ฟังหน่อย
ตอนที่ถ่ายทำ Long Take อันเนี้ยเหมือน ทุกคนไปหาดูกันได้นะคะมันจะมีเบื้องหลังอยู่
อืมได้ได้ได้
อ่าอ่ะจ้าจ้า
ได้ ไปหาดูกันได้ไม่เดี๋ยวหนูจะพูดด้วยแหละ
เออ spoil ละ
อ่ะ อ่ะโอเคห้าสี่สามสองไป
เออ
ก็คือมันเป็นมันเป็นฉากที่เหมือนเป็น transition เป็นเป็นเหตุการณ์งานศพแล้วก็เปลี่ยนเหตุการณ์มาเป็นเหตุการณ์งานวันเกิดของท่านเจ้าสัวเนี่ยแหละค่ะแบบบุคคลคนเดียวกันแต่ว่าตัวของหนูอะเหมือนจะต้องเปลี่ยนอารมณ์อะแค่ชั่วพริบตาเดียวแบบกระพริบตาแล้วลืมตาออกมาก็คือเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกแล้วก็ทีมงานแบบร้อยกว่าคนในนั้นนะคะก็คือต้องดึงเสื้อผ้าหนูออกเปลี่ยนชุดเปลี่ยนฉากเปลี่ยน
อ่า อืม
prop ข้างในแล้วก็นักแสดงต่างๆที่เข้าฉากเนี้ยค่ะก็คือจะต้องมีหลายๆคนที่ standby ไว้ในนั้นเพราะว่าแต่ละคนจะแต่งตัวแบบสองฉากเลยก็คือแยกกันเอาไว้เป็นเซตว่าอันนี้คนนี้อยู่เซตนี้นะคนนี้อยู่เซตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานไปพร้อมๆกันในฉากนั้นแบบสิบกว่านาทีนั้นเป็นสิบนาทีที่ลุ้นมาก
อืม อืม
อืม
ว่ามันจะแบบมันจะ work ไหมมันจะได้ไหมเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทำที่เหมือนในบ้านเรายังไม่ค่อยได้ใช้วิธีนี้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นความกล้าความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
อืม
ญดาเองก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยเหมือนกัน
ไม่เคยค่ะ
เออ
หนูไม่เคยเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ให้กระพริบตาเดียว
เออ
อย่าง
เออ
ยากไหม
ฉากนี้ใช้กี่เทค
กี่
ไม่เยอะนะคะแต่ว่าเรามีวันซ้อมกันก่อน
อ่า อ๋ อ
เหมือนก่อนที่จะถ่ายฉากเนี้ยเราซ้อมกันเลยหนึ่งวันแล้ววันที่ถ่ายฉากเนี้ย
อ่า
ก็ถ่ายหนึ่งวันเหมือนกัน
อ๋อ
คือเรากด record อะไม่เยอะแต่เราซ้อมกันเยอะมากแล้วพอเรามั่นใจชัวร์แล้วเราถึงจะ
อ่า
record
อืมหลายคนเซอร์ไพรส์กับการแบบแค่กระพริบตาแล้วก็เปลี่ยน mood เลยอ่ะ
เออเปลี่ยนอารมณ์เลย
ใช่ไหมคะจริงๆอะหนูว่ารู้สึกว่าหนูสามารถแบบสามารถ control เรื่องความรู้สึกได้ inner ได้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นฉากงานศพแล้วหนูจะต้องแบบเหมือนน้ำตาคลอมาตลอดอะหนูก็พยายามที่จะกลืนน้ำตาให้มันไหลย้อนเข้าไปแล้วกลายเป็นแววตาสดใสอะ
เออ
อันนี้ยากมากหนูไม่รู้เหมือนกันว่ามันออกมาได้ยังไง
ถ้าเกิดมันไม่ใช่แค่สองล่ะไม่ใช่แค่สองแบบสองอารมณ์ไม่มากกว่านี้ได้ไหมอ่ะไหวไหม
มันมันอาจจะมี
ก็น่าจะได้นะ
ยดาแล้วก็นอกจากกระแสชื่นชมแล้วมันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่แบบวิจารณ์ในเชิง
<laughs>
ค่ะ
ลบเนาะเอออย่างตัวมีพี่ลีน่าจังอะไรอย่างงี้ก็ออกมาคอมเมนต์แบบค่อนข้างแรงเราอยากจะอธิบายอะไรบ้าง
ค่ะ หนูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
ค่ะยังไม่เห็นคลิปแต่ว่าเหมือนเหมือนมีคนบอกว่าพี่ลีน่าจังพูดถึง
อืม
เออ
คือเรา
แต่หนูยังไม่ได้ดูคลิป
เอออ่า
เออ
อ่า
เราก็เคารพการการการความคิดเห็นของทุกคน
ค่ะ ใช่ใช่หนูว่าในในการถ่ายทอดออกไปอ่ะด้วยความที่มันเป็นเป็นภาพยนตร์แล้วมันก็เป็นศิลปะหลายคนก็สามารถตีความออกไปได้แบบหลากหลายรูปแบบ
อ่า
มันมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบอยู่แล้วที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเรื่องนี้ด้วยเราก็ต้องยอมรับคำติชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นศิลปะเนอะอยู่ที่การตีความ
อืม
แล้วเราแล้วเรามีแบบมี
ลุ้นซีซั่นสองไหม
ซีซั่นสองจะมาไหม
ลุ้นไหมเออ
<laughs>
มาแล้วแหละเนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือมา
อะไรยังไม่ได้บอกอะไรเลย ไม่รู
อ่า
ก็รอดูรอติดตามกันค่ะว่าจะมีซีซั่นสองไหม
อืม
อยากให้มีไหม
มีสิ
ไม่อยาก
ก็มีส
คือให้จบิเพราะยังไม่จบแก๊งต้องมีแก๊งเมดต่อ
ใครจะฆ่าอีก
<chuckles>
โอ้ใช่ไหมแล้วตอนต่อ
อืม เออ
<laughs>
ไปมันจะเป็นอะไรอ่ะถ้า
อ่
เออ
ไข่มุกขึ้นไปเป็นเจ้านายแล้วก็ต้องมี
า
เออ
คนใช้มาเพิ่มเหรอ
อ่า อ่าหรือยังไง
แล้วเราก็ถ่ายทอด
หรือยังไง
คนใช้มาฆ่า
แล้ว
อ่า
ไข่มุกอีกหรือเปล่า
เราก็ถ่ายทอดสืบสันดานต่อ
คนใช้มาฆ่าไข่มุกอีกทีเหรอ
เออ
ซับซับซ้อนไปอีกหน่อย <laughs>
ซับซ้อนอ่ะถามถึงเรื่องอ่า
ค่ะ
เทลโฮมแฟนคอนหน่อย
อ๋อค่ะ
โซเอาแล้ว
ซ้อมแล้วเหรอ
อ่ะอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่โซเอาแล้วโซเอาแล้ว
อีกแล้ว
เขาไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้
โซเอาแล้วโซเอาแล้ว เออ
โซเอาแล้วเหรอ ดีใจจัง <laughs> ดีใจจริงปะเนี่ย
ซ้อมหรือยังซ้อมซ้อมหรือยัง
แฟนๆยังคง support
อ่า spoil ว่าหนูอะเตรียมเพลงไว้แล้ว
เออ
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่บอกว่ามันเป็นเพลงอะไร
เอ อ <laughs>
อืม เออแล้ว
เตรียมมาเยอะไหมคะ
เตรียมมาเยอะหรือยัง
มีอัลบั้มไหมคะ
หนูเตรียมไว้หนึ่งเพลง
วาย
ว้าย
<chuckles>
ว้าย
<laughs> ก็อาจจะเป็นแบบซิงแบบโชว์เดี่ยวไงโซโล
อ่
เ
่
า
ออซ้อมยัง
แปลกตาเลยไม่
อาจจะ
ซ้อมหรือยัง
เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนเลย
ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนบอกเลย
เออ
แล้วหลาย
อ่า
ๆ คนก็อาจจะมาคาดหวังว่าหนูจะเต้นยายแลมหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ดีว่าล้วนๆ
ดีว่าเออไม่
ซ้อมไหมนะคะ
<laughs>
ไม่เยแลมแต่เป็นอีกเพลงหนึ่ง
<chuckles>
หรือเปล่า
โจ๊ะเหมือนกัน <chuckles>
แล้วโตทำ
นบปอมัมมัม
เออหรือ
ก็
หรือเปล่า
โซเอาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ อ่า
เทวพรหมแฟนคอน มันชื่ออะไรเนี่ย <laughs> เทวพรหมแฟนคอน after party ใช่ไหมคะ
เออ
หนูแกล้งๆทดสอบดูว่าพี่จะจำได้หรือเปล่า
เออ challenge
challenge กัน
challenging
<chuckles> อ่ะโอเคนะอ่าขอบคุณค่
อ่า เออ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
อ่ะ